บันเทิงรายวันสวัสดีครับ เปิดคลิปน่ารัก ญาญ่าพูดอวยพรแม่แก้วในวันสงกรานต์ แบบนี้ตำแหน่งว่าที่ลูกสะใภ้จะไปไหน เพราะความน่ารักของ ญาญ่า อุรัสยา ที่ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เห็นภาพความสนิทของญาญ่ากับครอบครัวของณเดชน์มาตลอดเวลาหลายปี อย่างล่าสุดในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ก่อนที่ญาญ่าจะบินไปเที่ยวเกาหลีกับณเดชน์ ญาญ่าก็ได้ไปสวัสดีปีใหม่ไทยที่บ้านแม่แก้ว นำพวงมาลัยไปไหว้ พร้อมกับคลิปน่ารักน่ารักล่าสุดที่แม่แก้วโพสต์คลิปเก็บตกวันสงกรานต์ให้ชมกันด้วย เมื่อญาญ่าอวยพรแม่แก้วที่ใครเห็น ก็ต้องบอกว่าดูอบอุ่นและน่ารักมากๆ กับแคปชั่นว่า เก็บตกจากคำอวยพรแบบน่ารักจากคนน่ารักที่สุด เรียกว่าใครได้ดูคลิปนี้ก็ต้องยิ้มตามไปด้วย กับคำอวยพรและเสียงน่ารักอ่อมน้อมของญาญ่า และชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลย เช่น น่ารักทั้งแม่แก้วและน้องญาญ่าเลยค่ะ น่ารักดี งามมากค่ะ น่ารักที่สุด น้องน่ารักมาก อ่อนโยนและนอบน้อม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์และ Subscribe แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ